มาพ้อผู้สาวเนาะก็เลยพาพาผู้สาวผู้สาวเพิ่นมาซื้อของ <laughs> โอ้กำลังซื้อเครื่อง อืมอ่าน้องพาวนี่ก็คือว่ามากับเฮาเองเนาะ ผู้สาวเพิ่นนี่ โอ้ คือผู้เสื้อสีขาวพี่น้องเอ้ย โดย โดยกราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ
สิไปต่อแล้ว
อ่าเมื่อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวแก้วก็อยู่ที่หมู่บ้านกะดึมว่าซั่นเนาะ โดยอ่าเมื่อนี้ก็ มาหมู่บ้านกะดึมก็มาอ่าทางบ่าวจอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยสบายดียังอยู่นำกันกับบ่าวจอยเพิ่นคือเก่า
ยังอยู่นำกันเนาะเมื่อกี้นี่ก็ สิพาเลาะตลาดชายแดนลาวเวียดนามก่อนเนาะ
โอ้โดยโดยโดยบ่าวจอยเพิ่นสิพาไปเนาะชายแดนเวียดนาม
มื้อนี้เนาะ มาฮอดแล้วให้ฮอดถึงซะเนาะ
ให้ฮอดให้ถึงบ่
อ่าให้ฮอดให้ถึงซะ
โดยโดยอ่ะเนาะไปเบิ่งไปส้มพร้อมกันเด้อพี่น้องเอ้ยโดย ผู้ทีมงานเขาก็เตรียมขึ้นรถเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ
พอลุงน่ะไปขั้นนั่นบ่บัดนี้นะ
โอ้คนเปลี่ยนรถแล้วพี่น้อง ป้า เต้า คนป้าน้องเผาเขาเด้อเด้อบาทนี้ <laughs> โดยโดยโดย
เพิ่นมีเพิ่นมี
ทางพ่อลุงเพิ่นก็เปลี่ยนคันแล้วเพิ่นว่า
เพิ่นมีครูนะเพิ่นป้าแล้วบัดนี้
แมน บัดนี้เฮากะอ่า สิได้ไปเลาะตลาดชายแดนเวียดนาม เนาะน้องเผา
โดย
เคยไปว่าเจ้าชายแดนเวียดนาม
ยังบ่เคยไป
ยังบ่เคยไป
สิได้เห็นบาดนี้แหละ
<laughs>
เอาไปพูดเลย
โอ้ ป้าพี่น้องสิได้ไปเลาะชายแดนเวียดนามครั้งเวียดนามครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
ตื่นเต้นแฮงรีบจนพันกัน
ตื่นเต้นแห้งมื้อนี้ ดูดูดูอ่าโอเคเนาะพี่พี่น้องตอนนี้เฮากะ สิเดินทางไปชายแดนเวียดนามเนาะน้องเผาเนาะ
โดย
โดยที่แรกเฮากะอ่า พาพ่อลุงเพิ่น มาเพิ่นเว้าที่แรกเพิ่นเว้าว่ามาเยี่ยมมายามพี่น้องเพิ่นเนาะ
โดย
บัดมาฮอดแล้วเป็นไผน้องเผา
เพิ่นไปนำภาษา
เพิ่นไปนำผู้สาวเพิ่นว่าซั่นเนาะเพิ่นขี่รถแยกรถอีกคันแล้วเพิ่นไปนำรถอ่าบ่าวจอยชนบทพี่น้อย
โดย
เพิ่นได้ผู้สาว แต่ว่าทางน้องเผาเฮายัง
ยังบ่ได้
ยังบ่เจอ
เลย
ต้องไปหาบ่าวเวียดนามเด้อเจ้าบัดนี้นะ
ต้องไปหาเบิ่งบ่
แม่นแต่ว่า
โอ้ยยันบ่มานเด้บัดนี้
อ่าผู้สาวเพิ่นเจ้าเห็นบ่
โดยก็เห็นอยู่
แม่นงามเนาะ
โดย
โดยเฮาก็นั่งทีมงานเฮาก็ได้หลายคนพี่น้องเอ้ย
คุยกันกับสาวเผาเพิ่นพี่น้องเลย
โดยสบายดี กำลังคุยกับสาวเผาเพิ่นอยู่
คือว่าสาวเผาอ่ะอกหักบ่
โอ้
ออกหักแห้งบ่นั่งมาร่วมทางกันบัดเพิ่นมีผู้สาวป้า
แม่น
แม่นบ่น้องเผา
เด้อสวัสดี
เลย
โดย
พอลุงเพิ่นแยกทางเลยเนาะ
มื้อนี้ โดย
โดย
อืมเพิ่นแยกทาง
มื้อนี้น้องเผาเพิ่นเป็นมือกล้องให้สาวแก้วแน่หน่อยนึง
โดย
เลยอ่าเจ้าพี่น้องเลย
โด ย โอ้เพิ่นอยู่
น้องเลยโอเคไปรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเลยเนาะ
อ่ะเนาะตอนนี้กำลัง มุ่งหน้าไปทางชายแดนเวียดนามเนาะน้องเผาเนาะ
ครั้งแรกเลย
โดย
โดย
พี่น้องเลยครั้งแรกเลย
อ่าเป็นครั้งแรกในชีวิตบ่
ครั้งแรกในชีวิต
<laughs> ข่อยก็บ่เคยมาจ้าเถื่อพี่น้องเอ้ยอ่ะไปเบิ่งไปส้มพร้อมๆกันเด้อพี่น้องว่าเป็นจังใดเนาะชายแดนเวียดนามเนาะน้องเผาเนาะ
โดย
โอ้ยตอนนี้กะพวกทางแม่น้องมินตากับอาบานะเพิ่นกะอยู่ข้างทางหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นนั่งหน้า
สบายดีเด้
โดยสบายดี
อพี่น้อง
โดย
เด้อ
<laughs> เพราะว่าเฮากะนั่งดังแน่ โอ้กำลังสิมุ่งหน้าไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยอ่ะ
ไกลสุดๆเลยพี่น้องเอ๋ยมื่อนี้ก็ คิดฮอดลูกสาวแล้วพี่น้องเอ๋ย คิดฮอดน้องมินตาเพิ่น
จักว่าเพิ่นให้น้ำหลังแล้วจักเนาะ
ปกติแล้วก็บ่ค่อยแยกทางกับแม่ปานใดก็คิดฮอด ป่านนี้จักสิเป็นจังใดพี่น้องเอ๋ยจังใดก็ อ่า สู้ไปก่อนพี่น้องเอ๋ยเมื่อนี้ตามใจ เอฟ ซี เพิ่นก่อนทางพ่อลุงเพิ่น
พา เอฟ ซี เพิ่นเที่ยวเนาะ
ทีแรกเพิ่นก็ว่าตามหาญาติพี่น้องเอ๋ยคือแม่น้องมินตาว่าแหละเนาะ ปัดมาฮอดจุดหมายแล้วโอ้ยเพิ่นมาเยี่ยมผู้สาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เห็นแต่บ่หน้าเพิ่นว่างามงามว่าซั่นจักสิเป็นจังใดพี่น้องมินตาก็ยังบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่ ถ้าเบิ่งตัวจริงเลยเนาะ
มาเห็นผู้สาวแล้วถิ่มกันบัดนี้
โอ้ย
<laughs>
ขี่รถคันก่อนพุ่นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นขี่น้ำหน้าน้ำบ่าวจ้อยเพิ่น โอ้ทีเด็กแรกนั่งไปน้ำกันเนาะโซเฟอร์เพิ่นจนเชียร์ใจเด้อ <laughs> เออ
แม่ เป็นจังใด
นั่งคู่กันมาพบปะบัดนี้ได้ผู้สาวเลยโอ้
<laughs> โดยแต่ทางน้องเผาเพิ่นตะกี้เพิ่นก็ว่าสีอันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังว่าพี่น้องเอ้ยโหดโหดโหดบ่มีภูมีผาเนาะบัดนี้เนาะ
อ้าคือว่าภูใหญ่แท้มันยังนะน้องเผา
หลายคนหลายเดียวดิ
ปิ่นคงขว้างมันยังอะนะ
คือหมักปิ้นบ่นั่นน่ะ คือมีหมักปิ้นบ่น่ะบ่แม่นฮอดเวียดนามหรือบ่บัดนี้
อ๋อ
มันคืออย่างเด้วะ
ย่านอยู่ข่อยว่า
เนาะ น้องเผา
ลุ้นไปพร้อมๆกัน
น้องเผาเจ้าสิเจ้าโอ้
เก็บภาพไปนะ
ตุ๊กพี่น้องเอ้ย
อ๋อพี่น้องเบิ่งในน้องเผามันยังปิ่นคงขว้างอยู่นะ
จักสิแม่นมาหยังวะ
เปิดได้
แม่น
ดีนะ
ข่อยย่านแต่มันค่ำก่อนนะข่อย
จังว่าเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมมาตั้งดูในน้องเผายังบ่ฮอด
เลย
อืมเมื่อย เตรียมอยู่ว่าถุงยางเจ้านะ
เตรียมมาครบ
<laughs> ขามานี่ บ่ได้ เมาตี
เลยแต่ว่าขาเมื่อนี่นะยัดบ่แน่อยู่
บ่แน่วะ ป้าพี่น้องเอ้ย
นี่
อ่าตัวหน้านี่คือม
มาเห็น มาเห็นพระแบบคือบ้านเฮานี่ปินหนา
ี พระวะนี่
อืมเพิ่นปิ่น
ปินข้างเดียว
พี่น้องเอ้ย
หลังแล้วว่าปิ่นข้างมาเนาะ
พระใหญ่เลยนะ
ปินปินดังมาหาเฮา
ปิ่นทั้งหลังเนาะ ผ้าทองคำบ่คือเหลืองงามแท้เนาะ
อืม
คล้ายๆกับพระบ้านเฮา
แม่น
โอ
ปินปินห้น้าออกไปทางตะเวนตะเวนออก
สาธุเด้อ
สาธุ
คุ้มครองปกปักรักษาลูกหลานมาฮอดมาถึงก็ขอให้คุ้มครองเด้อ
ขอให้อยู่ดีไม่แห้ง
บ่ฮู้ว่าพระหยังเนาะ บ่ฮู้ว่าพระหยังพี่น้องเอ้ยชื่อเพิ่น
แม่น
พระพุทธรูป
พระพุทธรูป จังใดก็ขอให้ปกปักรักษาเด้อเนาะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็ได้ลูกหลานนะ
โอ้แต่พระพุทธรูปบ่
เดินทางก็ขอให้ตลอดปลอดภัยอยู่ดีมีแฮงคุ้มครองปกปักรักษา
แม่น
อ่าพี่น้องเอ้ย
ฟ้าสุดงาม
ถือว่าองค์ใหญ่ได้พี่น้อง
อ๋อ องค์ใหญ่สมอ่าพี่น้องเอ้ย
เลี้ยวมาแต่ไกลถือว่า
อ๋อ
สมควรอยู่พี่น้องเอ้ยใหญ่ใหญ่
สูงเนาะ อ้าผม พระองค์ใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
เจอ ครั้งแรกในชีวิตไม่น้องไม่ตา
ครั้งแรกที่เราได้เห็น
ที่ได้เข้ามาถึง
ที่สแก้วอ่าได้มา
ชายแดนเวียดนามพี่น้อง
อ่า เดินทางมาทางชายแดนเวียดนามเทื่อนี้เป็นเทื่อแรกพี่น้อง อ่าถือว่าใกล้ฮอดแล้วบ่จักเนาะ คือคือตลาดเนาะน้องเผาเนาะ
โดย
อ๋ออันนี้มันสิเป็นวัด พี่น้องเอ้ย อ๋อวัดอย่างเด้เนาะ
ตอนนี้บ่จอยแล้วก็ได้ตาอาณาสัญญาณแล้ว <laughs> คือซีเมนจอดแล้วพี่น้องเลยวันนี้ โธ่พี่น้องเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้มันใส่ตาเดียวแล้วโอ้ยฮอดแล้วเด้นี่
ตลาด คือสิฮอดแล้วใดบัดนี้เนาะ
แม่ น ฮอดอ่า ตลาด คือเพิ่นเว้าได้ประจังเนาะ
ฮอดเป้าหมายบอนที่เฮาจะมาแล้วตามเบิ่งนี่นะเรามีเลี้ยวอีกได้อหาบ่นะ
แม่น
หรือว่าเราสิจังใด
สิเลี้ยวไปทางใดเด้บัดนี้เนาะ
เลี้ยวขวาบัดนี้
เราสิเลี้ยวไปใส่อีกเนาะบัดนี้
เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยว
ภาษีเดียวเขาซอยนั่นบ่
โอ้เลี้ยวเข้าซอยบ่กลับอีกนะ
ขวา
กลับอีก
มีการกลับอีกแต่หรือตนเพิ่นอยู่พี่น้องเลยว่าน่ารักก็บ่เคยขับรถไกลจักเทื่อ
จักสิว่าจังใดเนาะ
โดยเฮาก็
อ่ะ
อ่าจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟ
สู้ๆเป็นกำลังใจให้
ซี อ่าให้กำลังใจว่านะแล้วก็ทีมงานนี่เด้อพี่น้องเลย
โอ้
โอ้บาทนี่
โอ
โอ้ยอยู่นี่โอ้ย
้ โอ้นึกว่าไกล <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย
นี่สมวยสมวยนี่ผู้สาวนี่
ป้าน้องเผา เขาเลือกเลยน้องเผาเขาเลือกเลย โอ้ไปพายไง
ไปแบบท่าบ่
โดย พาน้องเผาเพิ่นเข้าห้านพี่น้องเอ้ยป้า
มาเที่ยวพี่น้องมาเที่ยวเวียดนามมื้อนี้
พาน้องเผาเพิ่นเข้าห้านได้บ่นะเอ้ยมื้อนี้บ่นะ โอ้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาชุดหยัง ป้าโธ่
ตาเลือกก่อนตอนนี้
เออเพิ่นไปเลือกชุดบ่น่ะ
ยอดเนาะ
โอ
ให้น้องเด้ถือโทรศัพท์ให้นะเออให้น้อง
้
โอ้บัวงามมาเรียนนี่นะเนาะ
อันนี้ก็คือผู้สาวเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะสาวเผาเพิ่นสิเอาหยังเด้
เพราะว่าเป็น
ถือเสื้อผ้าเนาะ
เลือกบ่ถูก ป้า
เป็นอะไรคืออยู่บ่
โอ้ยคือแล้วคือแล้ว
ไอ้พวกเด็กกลุ่มหัว
ไปจังได๋
เด็กกลุ่มหัวอะไรวะ
โอ้พี่น้องเลย ทางกะลีหัวเพิ่นนี่
แมน
เพิ่นมาก็เวียดนามเนาะครับ
เอาละวะนี่
โอเคโอเคพี่น้องไงเนาะ
โอเคน้องพาวหาเบิ่งหมวกว่านะป้า
ตัวเจอ
แม่เลย
ป้าพี่น้อง
เอาบอกไปใส่หัววะ
กระเป๋า น้องพาวมักหมวกหรือมักกระเป๋า ตัดสินใจ <laughs> ผู้พี่น้องเลยทางผู้สาวผู้เพิ่นที่มาหาเนาะเสื้อขาวแล้วก็มีผ้าปิดปากขนาดพี่น้องเลย
ได้เลยขอไปเด้อ การที่ไฟเนี่ย ไปเด้อ
อันใดพ่อลุง
แต่เพิ่นแบบคนเสียอาย
เอาไปขึ้นจะหน่อย
เจ้าบ่ไปบ่
แน่ๆนึง อ๋อ
อืม
ยางขึ้นไปก็บ่แห้งและยางขึ้นกัน
โอ้ไก่บ่เลอะ
ก็บ่ได้ไกลแบบว่ายางขึ้นกับอันนั้นแหละนะอองแห้งน้อยๆนึงค่ะนะ
เดี๋ยว
โอ
เพราะว่ามันสู้งเด้
โดยโดยโดยผู้เพิ่นเลือกสุดอยู่พี่น้องเอ้ย โดย
สาวพอลุง
สาวพ่อลุงเพิ่นพี่น้องเนาะที่แรกเพิ่นว่าว่าเพิ่นสิมาอ่า มาหาญาติเพิ่นว่าทางสแก้วก็เชื่อแต่ผลสุดท้ายได้เพิ่นมาหาผู้สาวพี่น้องเนาะ ผู้สาวเพิ่นก็ เลือกสุดอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาว่าสีสีนี่เขากับเจ้าเลย
หรือว่าจะไปกับข้าเจ้าอะไร
อุ้ยงามแท้น่ะ โอ้แม่น้องมินตาคือมาเลือกถูกแท้น่ะ
เนาะเจ้าว่าบ่
แม่น
คักคักคือได้เจ้าใส่แบบตัวนี้
ดื้อแล้วมันก็เนาะ
งามงาม
อ่างามแล้ว
เอาละลายเนาะละลายตัวเปลี่ยนตัวใส่
เออ แม่นแบบเปลี่ยนตัวนี้ใส่ตัวนี้
เอา เอาแบบเต็มที่แล้ว
สามปีไป
<laughs> อ่า
เอาแบบเต็มที่
ตั้งแต่น้องเผาเฮาก็ยังเลือกบ่ถูกวะ
รองเท้าเจ้า
จับไป
จับไปจับมาบ่เจ้าน่ะบ่
จับป่าจับป่าอยู่อ่ะ
อ๋อโธ่ ชาวกะลีนี่นะเนาะ
นี่ส่งแซ่บมือเนี่ย
ส่งให้โอ
โอ้้ยังสิเข้าอีกห้านหนึงอีก
มีหลายห้าง
อืม
อืมพี่น้องเลย
แบบเป็นเป็นเสื้อแขนยาวแบบนี้ได้เจ้าบ่เอาบ่ ก็งามได้ล่ะ
แม่นะ พอลุงจัดเต็มบ่พอลุงมานี่
บ่ละมันจะเต็มไหน
บ่ได้เต็มบ่เอ้า
บ่
ก็เดี๋ยวมาจัดเต็ม
บริจาค บริจาคที่นี่มามาเบิ่งซื่อๆ
บ่
<laughs> บ่ซื้อ
มาไปซื้อบ่สันบ่ลุง
เอ้ยมาเบิ่งซื่อๆ
โอ้ยบ่ไปตา
มาบายพ่อมีแฮงบ่เป็นคนตา
เป็นคนตา
โอ้ย <laughs> เพิ่นก็เป็นคนแบบคำๆแน่
เป็นคนตลกพี่น้องเลยพอลุงเฮา
แม่น อ๋อน้องพาวเลือกได้แล้วบ่นะ
จับเบิ่ง จับเบิ่งนะ
เจ้าบอก
จะเบิ่งเป็นคนตาบ่
แล้วว่าให้เจ้าเป็นคนตาได้สาวเฮาเอ้ย
จับเป็นจับเป็นคนตา
อืมเจ้า
เป็นกำลังใจมือ
พอลุงเพิ่นพาอันน่ะ สาวๆมาเลือกเครื่องพี่น้องเลย
ต่อไปเรื่องตาย
บ่จัดเต็มเพราะว่าพอลุงก็ได้ ว่าบ่ตาตกใจเนาะ
ผู้แม่นผู้จับก็ได้
บ่กล้าแน่
แม่นแบบยืดๆย่อนๆนะ
จับแบบยืดๆย่อนๆ กล้าก็กลัวเลยนะจับ
หรือว่าทั้งกระเป๋าเด้ผู้สาวนี่ มีแต่อันงาม
เอาเต็มที่เลยน้องล่ะเอาเต็มที่เลย อ่าสำหรับคลิปน้องมิตาก็มาครั้งแรก
ป้าปากบ่เป็นนี่ล่ะ
เลย
ป้าปากเป็นเลยเขาว่ากันมีกันบ่
จังใดเด้น้องน้องเผาบาดนี้
แม่แม่
<laughs> งามเลยน้องเผาเอ้ยค่ะ แม่น แม่นโอ้ยก็เอาคือผู้สาวเพิ่นน่ะผู้สาวเพิ่นยังงั้น อ้าว เปลี่ยนเพิ่นน่ะเอาคือผู้สาวเพิ่นเพิ่นว่า
บ่ครับ
อืมแซ่บเพิ่นเลือกยากเลือกซ่าเนาะ
จังหน่อย
นึ่งอะไรมือแบบกินยังแบบบ่มีเมื่อนุ่มๆอุ่นข้าวเย็นเลย
ถ้าเดียวกันเมื่อนั้นบ่
อืมเออ
ตัวนี้ง่ายกลัวได้ตัวนี้
ผู้ ผู้สาวเพิ่นกำลังเลือกอยู่เนาะกระเป๋าสดสงสัยสงสัยสงสัยสิ ติดใจกระเป๋าอยู่ เพิ่นน่ะ
ฮะ น้องเผานี่โอ้บ่ธรรมดาเนาะโหคิดนักนะตามเบิ่ง
เพื่อเพิ่นสิถูกใจ เพิ่นว่าตัวใดก็งามเพิ่นว่า <laughs> เลือกได้แล้วบ่เจ้าน่ะ
นี่แม่มาแล้วนี่
ได้ละ
โอ้ เลือกได้แล้วว่าซั่น
ให้ ลูกชายให้แล้วไหมค่ะทางนี้
อืมเพิ่นเห็นคนหลายพี่น้องเอ้ย
ได้แม่มาแล้วลูกนี่
คนแปลกหน้าหลายเนาะ
เอ๊ะ
สุดค่ะเขาล่าลาย
กระเป๋าคือบ่เบิ่ง บ่มักบ่
มันย่าน
กระเป๋านะคือมีแต่ตัวงามบ่มักบ่
เองมันเป็น
งาม
มาถามพวกเราลูกเราให้เราลูกเรา
อ่ะเพิ่นก็สิไปเบิ่งกระเป๋าพี่น้องเอ้ย อืม
มาต่างประเทศเนาะ
เพิ่นมาจากอ่า ต่างประเทศเพิ่นก็มาพ้อผู้สาวเนาะก็เลยพาพาผู้ใส่ผู้สาวเพิ่นมาซื้อของ
ยัง
<laughs>
เอาแค่นี้
โอ้กำลังซื้อเครื่อง
สีขาวๆเมื่อไหร่จะน้อง
แม่นอ่าน้องพาวนี่ก็คือว่ามากับเฮาเองเนาะ ผู้สาวเพิ่นนี่
จังหวัดต่างประเทศเนาะ
ผู้ คือผู้เสื้อสีขาวพี่น้องเอ้ย โดย
แคนาดา
อืม บ่ฮู้ว่าอิหยัง ว่า
บอกเพื่อนแต่ดูก่อน
เพิ่นเป็นสาวชนเผ่าแหน่พี่น้องเพิ่นอาจสิบ่
ราคา
รู้ภาษาเราแหน่ โดย
ราคาที่นี่วะ
ราคา บางใบก็สี่สิบห้าบ่บางใบก็ห้าสิบบ่
แม่น แม่นแม่น
อืม
อ่ะตัวนั้นได้ซะตัวนี้คือมางามแท้
ตัวนี้บ่
โดยถามเพิ่นเบิ่งดู ราคาเท่าไหร่แม่น้องมินตาสนใจกระเป๋าพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
จังว่า
แม่น ตัวนั้นบ่โอ้ บัดนี้เพิ่นสนใจ
คือสิบ่ได้หยังดอกตามเบิ่งข่อยเบิ่งนักแล
<laughs> เลือกยากบ่โอ้โอ้งามเด้
โอ้พายากเลยสินะพี่น้องเลย
งามบ่แม่นผู้แสกผู้สาวเด้เนาะ
แม่น
ไม่ได้บ่
เบิ่งคักแล้วพี่น้องเลย
บ่อยู่หันนะ
คือสิบ่ได้ตามเบิ่ง
บ้าน้องเผามาเผาเสื้อชุดนี้บ่นี่ <laughs> สุดแล้วเพิ่นว่างามนะชุดนี้บ่ ขาวนี้
เสื้อเซ็กซี่
ป้าเซ็กซี่ผู้สาวเพิ่นนี่นี่ เหมาะสมกับน้องเผาเลย
เอา
เพิ่นให้เอากระเป๋าใหญ่เจ้าบ่เอา
ไฟหน่อย
อ๋อเพิ่นมักโอ้ยพอดีกระเป๋าผู้สาวเนาะ
ห้าเบียดคุณก็หันเบียดเออ
กระเป๋าผู้สาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มาได้ก็เอาเขามาจ่ายเขาเว้ย ที่ใจหัวใจใจที่
<laughs> โอ้ยพอลุงเฮาก็ดีพี่น้องเอ้ย
เอาบ่ได้จับมาว่าที่ใจ
ซื้อเครื่องให้ผู้สาวเนาะน้องเผาเนาะ
โดย
หน่อยหน่อยเนาะ
โดยเป็นจังไดอิจฉาเพิ่นบ่
อิสาอยู่
<laughs> นิดนึงบ่ ว่าสิมาหาคู่ก็บ่ได้ซ้ำ
โดย
เออ
หาคู่ก็บ่ได้คู่
บอกเขาไม่ได้อย่างไรยกบอกยกไปเขาไม่ได้เป็นแบบ
แม่น อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยผู้สาวเพิ่นเนาะคนที่เพิ่นถูกใจแต่เฮาก็
ตัวอะไรเนี่ย
อ่า ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบอกแล้วแต่เฮาก็ลืมแหน่กับอีกอย่างเพิ่นเป็นชนเผ่าเฮาก็บ่ฮู้ภาษาเพิ่นนิดนึงเนาะอ่าคือว่าพ่อลุงเฮานี่มาจากประเทศแคนาดาว่าซั่นโดย โดยโดยโดย
แม่ เราเคยซื้อตลอดถามเราก็ได้
อ่าพากันออกมาแล้วเด้พี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตลาดก็จักแบบใดเนาะ
ออกมา
จักเข้าไปทางใด
แต่ซื้อเครื่องแล้ววันนี้ก็สิไปตลาดต่อพี่น้องเอ้ย
แม่อยู่ใส่ก็อยู่ห่างมาเนาะ
โดยโดย เข้าห้านมาเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยไล่หยังน้องเผา
ได้เสื้อ
เติมพลังแล้วก็สิไปต่อ
ได้เสื้อว้าน้องเผาเขาได้เสื้อพี่น้องเอ้ยมีแต่ตัวงามเลือกบ่ถูก
โดยมีตัวงาม
คือได้หน่อยแท้ได้จักโต
ได้ตัวหนึ่ง
อ้า <laughs> แล้วเพิ่นสิพาไปไสต่อวันนี้
ตอนนี้ยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิพาไปไส
โอ้ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึงเนาะ
โดย
โดยโดย
ต้องรอลุ้นว่าสิไปไส
แม่นผู้อ่าผู้ข้างหลังบ่ผู้สาวเพิ่นเนาะ <laughs> โดย
โดย
<laughs> ก็งามงามพี่น้องเอ้ยผู้เนาะ อ่าผู้จบผู้งาม อ่า อ่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เฮาก็สิได้เดินทางอ่าถามผู้ลุงเพิ่นได้เพิ่นว่าสิพาไปตลาดว่าซั่น โอ้สงสัยสิไปหากินข้าวกินน้ำเนาะ
โดย
เออก็สำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เนาะก็พ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี